เอากะหรี่ปั๊บมากินได้ไหมเดี๋ยวกิน
อ๋อ
เอาดีกว่านี้นะพี่เอา
แอบแอบดูแม่แม่คุยกัน แม่แม่หิวแล้ว นี่นี่คนนั้นเอาข้าวต้มมัดมาคนนี้กะหรี่ปั๊บมาเลี้ยงคนนี้เอาบ้าบินมาเลี้ยงนี่เห็นไหมแม่แม่มีน้ำใจ ตอนนี้นะแม่แม่รักกันแล้ว
ให้ไก่ลูก
อันนี้อันนี้ข้าวต้มมัดมาเลี้ยง
ยังไงนะ
นี่มีขนมอีก
แกะเอาเลยลูก แกะเอาแกะ
ห่อข้าวต้มมัดเสร็จแล้วอันนี้ห่อข้าวเหนียวแล้ว
เออมีข้าวเหนียวคนนี้เอาขนมมาเลี้ยงเมื่อกี้
ขายยังมีแกะแกะข้าวต้ม
กินเลยกินเลยนั่นมีอีกต่อ
มีอีกมีอีกจ้าลูกมีอีกเอามาเยอะนะ
เอาเยอะ เอามาเยอะ เอามาเยอะ
ให้รถคันนู้นไปแล้วค่ะ
โอ้ให้ให้รถคันนู้นไปสองสองแพ็ค
เอาเอาบ้าง
แบ่ง
ขอบคุณมากค่ะแม่
โอ้กะหรี่ปั๊บมาจากจังหวัดอะไรเนี่ยอยุธยา
ค่ะ
อยุธยาเขาเขาที่แล้วพี่พี่เล็กเอาไอ้นี่มาสายสายไหมสายไหม
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้สายไหมแล้วก็อะไรอีกนะ ขนม
เอาอะไรมานะ
ขนมปังอะไร
ค่ะของลุง
นมหน้านิ่มอะไรขึ้นน่ะ
อร่อยมากเลยอันนั้นอ่ะ คล้ายๆชิฟฟ่อนน่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอร่อยมากเลย
มะพร้าวอ่อน
นี่ ไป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 มานะไม่ผอมแล้วเนี่ย
เอาข้างหน้าไม่เอาเหรอ
แล้วกระดาษทิชชู่ให้ เดี๋ยวกันเด็
แม่แม่น่ารักแม่แม่แบ่งขนมมากิน
ตัวเองส่งกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยเลย แล้วก็วางให้เขา
นี่ข้างหน้าก็แอบซื้ออะไรมาเนี่ยกระบุก
ลูกกระบอกหากินยาก
ของโคราชของโคราช อร่อยอร่อยมันจะมันๆเนาะ
ใช่ขายถุงละยี่สิบ
อ๋อถูกด้วย
ที่ข้างบ้านนะเขา
อร่อยนะ
อยากเดียว
อ๋อค่ะ
ยาวใหญ่
แม่แม่เติมพลังแล้วค่ะ
กะหรี่ใหญ่มากค่ะ
กะหรี่ใหญ่มาก
ใครกินบ้างคะกะหรี่
เอาสักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง
ข้างหน้าเอาไหมคะ
มาพี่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 น้องพอนะไหม
ยกไปยกไป
พี่นงพรเหรอ
ไอ้พี่
ไปเมื่อกี้แอบไปกินข้าวผัดกุ้งมา โอ้โหจุกเลย
จุกเลย
กล่องยักษ์เลยอ่ะ ขอบคุณนะคะอิ่มอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบ
ให้คนขับรถด้วยค่ะ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อ่าคนขับรถ คนขับรถหยิบโอ้โหใหญ่มาก
ปังสังขยาเอาไหม
ใหญ่มากอะ
ว่างหรือเปล่า
นี่นี่ดูดิ เอาเอาเอากระดาษรองวางไว้เขาแล้วกัน
ความจริงเขาจะ
กระดาษรองมาวางให้เขา
ถ้าอยู่ที่บ้าน
เออเอากระดาษหยิบเอากระดาษหยิบ
มะนาวเอ้ย
เอากระดาษหยิบเออ ใหญ่มากเลยใหญ่มากเลย
ใส่
ระวังมันจะกลิ้งไปข้างหน้านะ
แตงกวาหั่น
โอ้ยนี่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 
ใหญ่จริง
แม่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 เขาเอาของมาฝากดูดิ
เดี๋ยวถ้าเหลือตัวหนึ่ง
ใหญ่เอาเอาแบ่งกันคนละตัว
มีข้างหลังอีก
คือจองจองจอง เดี๋ยวสองตัวเลยจองไงจองคนละตัว
มีอีกค่ะ
มีอีกมีอีก
มีอีกกล่องค่ะ
อ๋อค่ะ นี่คนนี้ก็ชอบผลขนมมาเลี้ยงคราวก่อนก็ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนแล้วก็สายไหม
ใช่ไปกินด้วย
โอ้มีน้ำใจหลาย ตอนนี้ตอนนี้พี่เล็กเขาบอกว่าเขารักแม่
ติดเพื่อนแล้วติดเพื่อน
แม่ เพื่อน
เขาบอก
เองต้องร้องนะงานเนี้ยเอาว่ากะหรี่ปั๊บ
มามาดู
นี่ไงอยู่นี่แล้ว
แล้วจองไปแล้ว
นี่มาดูไรอันแล้วก็มีเพื่อนที่น่ารักเลยนะเออไรอันเป็นกรรมเทศดูดูดูของเลี้ยง
ไปนะ
ผ่านบ้าน
ไปไหมล่ะ
ผ่านบ้านไปดิกลับมาผ่านบ้าน
ลองท้องก่อนเดี๋ยวไปเต้นกับไรอันไม่ไหว
ขาไปก็ปั๊มน้ำมัน
นี่เรารู้จักกันที่อยุธยานะ เหมือนเรารู้จักกันมาเป็นปีเลย
เดี๋ยวไปดูก่อนเพราะว่าจะปิดปีก็เมื่อวานเดี๋ยวดูก่อน
หนูขอเพลงเต้นไปด้วย
เออขอเพลงเต้นด้วยเดี๋ยวจะดูแม่แม่เต้น ถ้าพี่เล็กเต้นแล้วจะขำกว่านี้อีก พี่เล็กจะรอดูพี่เล็กเต้น
นี่พี่ตกงานแล้วไปไหนได้สบายตก
อ๋อแล้วรออีกปีกว่าค่ะ อีกปีกว่าจะตามติดเลยค่ะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะตามไปทุกงานเหมือนกันเนาะพอเกษียณแล้วว่าง
ใช่ ปีกว่าจะตามติดเลย
จะต้องติดอยู่กับพี่นุชไหม
เขาไม่ไปเลยเราไปเงี้ย
เออ เขาเขาเป็นคู่ซีกันแล้วนะเนี่ยนุชเล็กเนี่ย คู่ซีคู่หูคู่หาแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเรารู้จักพี่นุชพร้อมๆกันเลยเนาะ
อ่าพร้อมกันเลย
พร้อมๆกันเพราะว่าวันนั้นวันนั้นเราคุยเราคุยกับพี่เล็กก่อนแล้วพี่นุชเขามาจากไหนไม่รู้เนาะ
หาที่นั่งไม่ได้
เดอดาเดอดา
หาที่นั่งไม่ได้
แล้วพี่เล็กก็เสียสละเนาะเสียสละให้น้องเขาลุก เลยกลายเป็นซีกันเลยน้ำใจนะวันนี้ยาวมาถึงวันนี้
มันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นพรหมลิขิต
เป็นบุพเพสันนิวาส
ใช่อาจารย์
กรรมเทพไรอัน เออทำให้เราเจอกัน
ของยาให้ชิม เวลาไปจะได้
ชอบสามคนนี้ก็สุมหัวคุยกันเนี่ยแอบแอบไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไร
นี่ บอกเขาเขาเนี่ยเขาไม่เคยเขาไม่เคยเอาเงินเพิ่มเลยนะที่เขาทำพวงมาลัยเขาลงทุนทีละเยอะนะ
เราทำให้ฟรีนะแต่ว่าเราทำพัน
แล้วเอาตังค์ให้เขาเข้าเท่านั้นเอง งวดที่แล้วไม่มีเลยไปไปพิจิตรเขาไม่ไปใจเขาร้อง รักเราดูเรารู้เลย
นี่
ใครมันจะรักเรา
แอบถ่ายหัวสุมกัน
หัวรวมเลยอ่ะดินทาคนหัวรวมเลย
แล้วจะขายที่ได้
เหมือนเหมือนเด็กหลังห้องคุยกันคู่ดู
นี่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 เดี๋ยวถูกหวยวันที่หนึ่งแน่
มันจะถูกเมื่อไหร่ก็
ไม่รู้
เลขอะไรเลขอะไร
แล้วลูกให้ไหมลูกยังไม่ให้
ให้หลานก่อนให้หลาน
โอ้ ลูกแม่ให้ไรอันก่อน
ถ้าถูกวันที่หนึ่งจะซื้อของให้ไรอันก่อน หลานเหลือไว้ที่หลังก่อน
จิตใจ นี่เดี๋ยวคลิปจะออกไปร้านโกรธเลยนะ
รู้ปวดเลยนะพูดอะไร
ไม่พี่เล็กก็เป็นแบบนี้
อันนี้หนูถูกวันที่หนึ่งจะจ้างเลยอันมาเล่นในห้องแล้วก็ปิดประตู
อ้าวไรอันเสร็จแน่ ไรอันเสร็จแน่
วางแผนดีมากจ้างและอันมาที่ห้องแล้วปิดประตู
โอ้ยจ้างมาเลย
แม่คิดได้ไงเนี่ย
ว่าลูกไม่อยู่วิ่งหนี
มันคงร้อง
มันคงร้องประตูจะออกจะออก
เขาต้องเข้าไป
หนูจะออกหนูจะออก พี่น้อง action เก่งมาก เอาสุหวย
ยอมแต่แก ยังอยู่
แล้วบ้านเท่าไหร่เฮ้ยมันเล่นอย่างคนเมาเหล้ามันดี
สามสามแม่นี่วางแผนวางแผนเรื่องไรอันอีกแล้ว
สามคนเขาบอกว่าอยู่อีกนานเท่าไหร่ทำไมไม่ยอม
ถูกรางวัลเท่าไหร่ไรอันโดนแน่เลย
เวลาเวลาเราดูใครเราคิดนะ
พี่นุชหวยออกงวดนี้แหละอันโดนแน่
กับสันกับซอมนะ
หวยออกงวดนี้
สบายใจว่า มันมีเพื่อนรักเราสบายใจ
นี่ต้องออกศูนย์สามงวด
กลัวไม่มีเพื่อนคนเดียว
เหมือนเด็กหลังห้องคุยกันนะเวลาครูสอนอะ
ใช่ใช่ใช่ลูกแม่ก็แม่อยู่ตลาดเนี่ย
มองมองภาพเลย
แม่ยกแม่ยก
นี่ตอนนี้แหละอันบอกว่าน้อยใจแล้วบอกติดแม่ยกก็มาเลย
อยู่ยัดเยียด
ไม่ได้ติดเลยอันแล้ว
เข้าไปทุกเตียงนอนเลย
ไรอันบอกสวยแล้ว
ไปที่บ้านเขาเอาของไปให้
ยังไม่เลิกสุมหัวกันเลยด้วย
ที่หัวไม่นาน ให้ลูกหมดแล้วอันนี้ของเขาก็จะขายจะให้
บอกถึงโคราชช้าก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ฮะ
ถึงโคราชช้าไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
ได้นั่งสุม
ซื้อ
ซื้อเก้าอี้
โคราชซื้อเสือแล้วเก้าอี้ดิ
ต้องเก้าอี้สิเดี๋ยวลุกยาก
ซื้อเสือดินั่นแหละ
เก้าอี้อะผมกลับไง
อยุธยาได้ซื้อเก้าอี้แล้วนะ
พิจิตรก็เหมือนเราซื้อเก้าอี้นะเพราะว่า
เพราะว่าบริจาค
อะไรทีหลัง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เขาให้บริจาคตังค์
ให้บริจาคตังค์
ภาพออกมาไปนั่ง
ไปทุกที่ซื้อทุกที่
ซื้อที่งานแล้วเนี่ย
ไปที่ตายห่าเก้าอี้เต็มบ้าน
เต็มบ้าน
ซื้อไปบ่อยเก้าอี้เต็มบ้าน
ไปทุกที่ซื้อทุกที่อย่างเงี้ย
เก้าอี้เต็มบ้าน
คราวที่แล้วพี่หนูพี่ชนทิชาซื้อคนละตัว
ซื้อคนละตัว
ซื้อคนละตัว
ต้องซื้อเหมือนเหมือนกันแล้วบอก
แล้วเราต้องซื้อแบบแพ็คแพ็คเล็กอ่ะน่าซื้อแบบแพ็คได้ที่มันปิดเก็บได้
อันนี้กายจะซื้อรวมกันเลย
ถือนะ
ก็แบบ
ทำเมื่อยทำเมื่อย